คาดไลน์อัพลิเวอร์พูลพบเลสเตอร์ซิตี้ การที่ทีมกลับมาโชว์ฟอร์มโหดในแมตช์ไล่ต้อนสเปอร์ส 6-3 ทำให้อาร์เนอร์ สล็อตต้องตัดสินใจว่าจะเลือกยึดผู้เล่นชุดเดิมหรือโรเตชั่นบางตำแหน่งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษพบเลสเตอร์ซิตี้ช่วงบ็อกซิ่งเดย์วันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคมนี้ ผลงานจากแมตช์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสาวกเดอะคอปต้องซูฮอกให้กับฟอร์มของนักเตะทุกคนตั้งแต่แนวรุก แดนกลางและแบ็กโฟร์ซึ่งแม้จะเสีย 3 ประตูแต่ทุกคนก็เล่นได้ตามแผนที่โค้ชอาร์เนอร์ต้องการ สำหรับเกมเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้แน่นอนว่าแท็กติกของทัพจิ้งจอกต้องแตกต่างจากสเปอร์สและมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาอาจจะเน้นการเล่นเกมรับเหนียวแน่นและรอโอกาสสวนกลับ ด้วยเหตุนี้นายใหญ่ชาวดัตช์จำเป็นต้องขบคิดว่าจะเลือกใช้แท็กติกแบบไหนในเกมนี้ ถ้าหากต้องการเห็นลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าประตูแบบไม่ให้คู่แข่งหายใจอาร์เนอร์สล็อตจะเลือกยึดมั่น 11 ตัวจริงในเกมล่าสุด แต่กระนั้นอาจเป็นไปได้ที่ทีมจะเลือกเล่นแบบรัดกุมด้วยเหตุนี้จึงอาจได้เห็นการปรับเปลี่ยนผู้เล่นบางตำแหน่ง นี่เป็นครั้งแรกสำหรับโค้ชอาร์เนอร์ที่ไม่ได้พักเบรกหนีหนาว ดังนั้นเขาต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับโปรแกรมหฤโหดเพื่อรักษาสภาพความสมบูรณ์ของขุมกำลังให้พร้อมที่จะสู้ในระยะยาว ผู้รักษาประตู อลิซงเบเกอร์ นี่คือตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเพราะผลงานของอลิซงหลังจากที่หายเจ็บกลับมายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ที่สำคัญนายทวารชาวบราซิเลียนมีทีเด็ดในเรื่องการเปิดบอลที่แม่นยำซึ่งนั่นถือเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญในการช่วยสร้างความแตกต่างให้กับเกมรุกของหงส์แดง ดังนั้นควีวินเคเลเฮอร์ต้องยอมรับในเรื่องนี้และรอคอยโอกาสของเขาด้วยความอดทนต่อไป กองหลัง เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนล โจโกเมส เฟอร์จิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสัน สำหรับผลงานของแผงแบ็กโฟร์ชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ประทับใจของอาร์เนอร์อย่างมาก เพราะทั้ง 4 คนเล่นได้เข้าขาและสอดประสานกันได้เป็นอย่างดีทั้งเกมรุกและเกมรับ ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องโรเตชันในตำแหน่งนี้แม้ผลงานในเกมล่าสุดจะพลาดเสีย 3 ประตูแต่ต้องยอมรับว่าในสถานการณ์ที่นำห่างขนาดนั้นทีมอาจจะหลุดสมาธิไปบ้าง ฉะนั้นเรื่องนี้นายใหญ่หัวเหม่งคงจะมีการติวเข้มกันไปเรียบร้อยแล้ว กองกลาง ไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซโบสไล ในส่วนของแดนกลางตอนนี้คง3ประสานที่ลงตัวที่สุดสำหรับแท็กติกของลิเวอร์พูลการเล่นที่สุขุมและชั้นเชิงในการคุมจังหวะเกมของกราเฟนแบกเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้จริงๆ ดังนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่อาร์เนอร์จะพักนักเตะรายนี้เช่นเดียวกับแม็กอลิสเตอร์เพราะพลังขับเคลื่อนของสตาร์แชมป์โลกเป็นสิ่งที่ทำให้แผงมิดฟิลด์ของหงส์แดงมีชีวิตมีชีวาที่สำคัญทักษะในการช่วยเกมรับของเขายังทำได้ดีด้วย ส่วนโซโบสไลต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีดพลังการเล่นทะลุทะลวงของเขาเป็นสิ่งที่เพิ่มความอันตรายให้กับเกมรุกของทีม แต่กระนั้นโค้ชอาร์เนอร์อาจจะมีการปรับแท็กติกเพราะคู่แข่งคือเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งคงเล่นแบบเน้นเกมรับ ฉะนั้นเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ความคล่องตัวและการเล่นในพื้นที่แคบได้เก่งของโจนอาจจะมีประโยชน์มากกว่ากัปตันทีมชาติอังการี กองหน้า โคดี้คักโป หลุยดีอาส โมฮาเหม็ดซาลา ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ฟอร์มของทั้ง 3 คนในตอนนี้บอกเลยว่าโหดสุดๆ และทำให้เกมรับของคู่แข่งต้องหวัดหวั่นทุกครั้งที่พวกเขาได้บอล อย่างไรก็ตามถ้าหากคู่แข่งมาเยือนแอนฟิลด์ด้วยแท็กติกเน้นตั้งรับสวนกลับเฮดโค้ชหัวใสอาจต้องมีการปรับระบบด้วยการใช้งานโชต้ายืนหน้าเป้าและโยกดีอาสไปยืนตำแหน่งถนัดนั่นก็คือแนวรุกฝั่งซ้าย ส่วนคักโปคงต้องรอโอกาสที่จะลงมาสร้างความแตกต่างในฐานะตัวสำรอง ส่วนทางฝั่งขวาทีมไม่มีทางดรอปโมซาลาแน่นอน เพราะนี่คือหัวใจในการกระซวกตาข่ายคู่แข่งอย่างแท้จริง